พาไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ชลบุรีบ้างครับ
ครับผม
โอ้โหคนในพื้นที่นี่ตื่นตัวมากครับเดินทางเข้ารับบริการฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคักตามแผนการกระจายเป้าหมายทุกกลุ่มทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คนซึ่งบรรยากาศครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี บรรยากาศที่ศาลาประชาคมและอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีซึ่งก็เป็นสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนของทางโรงพยาบาลชลบุรีก็มีผู้เดินทางไปตามที่นัดหมายไว้ก็คือวันนี้นะครับ เจ็ด มิถุนายนยืนยันพร้อมกับรับเอกสารกรอกประวัติเพื่อเข้ารับบริการวันนี้เนี่ยทั้งหมด สี่พัน คน แบ่งเป็นรอบๆนะครับรอบละ ห้าร้อย คนในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีกลุ่มมีโรคประจำตัว เจ็ด โรคเสี่ยงกลุ่มพระภิกษุสงฆ์และครู โดยนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มาร่วมสังเกตการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รวมทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งทางจังหวัดชลบุรีเองครับได้รับจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาสัปดาห์แรกนี้นะครับทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน โดสแล้วก็มีกำหนดให้บริการตามเป้าหมายประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คนในสถานที่บริการวัคซีนของโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนและนอกสถานพยาบาลกว่า สามสิบ จุดครับ สำหรับภาพรวมเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับประชาชนก็ทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนตามเวลาที่ลงนัดไว้ก็ทำให้การจัดระเบียบเนี่ยเป็นไปด้วยดีครับไม่แออัด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนวันถัดไปตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนก็ให้รอการยืนยัน เอส เอ็ม เอส นะครับจากทางโรงพยาบาลที่แจ้งไว้ ซึ่งคณะกรรมการกระจายวัคซีนจังหวัดชลบุรียืนยันครับจะได้รับวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องโดยสัปดาห์ที่สามก็คือเดือนมิถุนายนจะได้รับจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาเพิ่มอีกครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โดสและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็จะมีวัคซีนซิโนแวคมาเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งครับ
ส่วนที่โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็มีประชาชนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รวมไปถึง เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับ ต่างก็ทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนนะครับ บางคนผิดหวังครับ เมื่อดูรายชื่อแล้วไม่มีชื่อตนเองจากรายชื่อวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า
คน
ครับ
รวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรใบนัดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่แต่ไม่ได้ผ่านหมอพร้อมนะครับทำให้ประชาชนหลายคนเริ่มมีอาการไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แหละนะฮะ ก็ออกมาต่อว่าหมอพร้อมที่ไม่มีชื่อในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายถึงเหตุผลนะครับที่ไม่มีชื่อฉีดวัคซีนของโควิด สิบเก้า
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญเองครับก็ได้รับโควต้าจากการฉีดวัคซีนเนี่ยครับในระบบหมอพร้อมตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ คนด้วยกันฮะ
อืมเขาแบ่งกระจายกันไปนะครับที่โรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราก็เดินทางเข้าไปรับการฉีดวัคซีนพร้อมกับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้เช่นเดียวกันนะครับก็คือวันนี้โดยทางโรงพยาบาลพุทธโสธรได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับในโควต้าจำนวน
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย โดสแล้วก็ตั้งเป้ารองรับได้ พัน คนต่อวัน สำหรับขั้นตอนการฉีดวัคซีนวันนี้ก็ใช้ระบบเดียวกับที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ครับแบ่งเป็นทั้งหมด แปด ขั้นตอน สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทรามียอดการลงทะเบียนฉีดวัคซีนของแต่ละอำเภอณวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีผู้จองฉีดแล้วเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ตั้งเป้าจำนวนคนที่ฉีดได้เฉลี่ยเนี่ยต่อวัน สองหมื่น คนครับ โดยผู้ที่ลงทะเบียนสามารถที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ตามจุดที่จองไว้จำนวน สามสิบเจ็ด แห่งด้วยกัน
เช่นเดียวกับจังหวัดตราดนะครับ ก็มีการจัดฉีดวัคซีนนะครับให้กับผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคนะครับ ประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่วัดที่นัดไว้จำนวนมากเนี่ยนะครับ ก็มาต่อแถวฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า กันตั้งแต่แปดโมงก่อน แปดโมงครึ่งนะครับ โดยวันนี้เองนายพิญโยประกอบผลครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็มาร่วมฉีดวัคซีนกับประชาชนอีกด้วยนะครับ และสำหรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นี้ที่นำมาฉีดนะครับให้กับประชาชนก็เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย โดส ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้ก็มาร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันปัญหาโควิด สิบเก้า ให้ได้ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของจังหวัด เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพื้นที่ อย่างไรก็ตามนะครับ จังหวัดตราดไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้ว สิบห้า วัน รวมทั้งยังไม่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับภาพรวมเนี่ยพบว่าสถานการณ์ของจังหวัดดีขึ้นตามลำดับ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็คาดว่าจะสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ตามปกติเช่นเคยครับ
อยากจะเรียนเชิญ พี่น้องชาวตราดนะครับ มาร่วมกัน ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หยุดการแพร่ระบาดของจังหวัดตราด แล้ววันนี้จังหวัดตราดก็ มีผลเป็นลบ สิบห้า วันติดต่อกันแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมาช่วยกันนะครับ ถ้าเรามาฉีดกันได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อีกหน่อยผู้ว่าก็ต้องเปิดให้เรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวกันปกติ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มานี่ผมไปสำรวจเกาะช้าง ไม่มี นักท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็เห็นใจสถานประกอบการนั้นต้องเร่ง แล้วก็วันนี้กลุ่มคนที่มาฉีดก็คือกลุ่มแรก มาประมาณ ห้าหกร้อย คนก็คุณครูทั้งหลาย เนื่องจากว่าเราจะเตรียมตัวเปิด ภาคเรียนให้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนครับ ในวันที่ สิบสี่ นะครับ ไม่ต้องกลัวครับให้มาฉีดกันเยอะๆครับ